สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนถอดอ่าวาล์วนะครับผมถอดสปริงวาล์วนะครับผม แบบบ้านๆเรานี่เลยนะครับ แล้วก็ น็อตเบอร์แปดก่อนนะครับผม น็อตเบอร์แปดก่อนนะครับอ่าเช็คดูก่อนว่าระยะกล้องไหม นะครับผมโอเค เบอร์แปดนะครับข้างบนสองตัว มันเป็นเป็นตัวล็อก แล้วก็มันจะมีรูนะครับผม รูสองรู ถอดออกตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวหาหาตัวเล็กแป๊บนึง นี่นะครับผม เสียบเข้าไปแล้วก็งัดนิดนึงครับดึงออกมา มันมีมันจะมีเกลียวครับถ้าใครถ้าของใครมีเกลียวน็อตก็จะดีเลยนะครับผม ว่ามันจะไม่เสีย เสียหายนะครับผมแต่วันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้เลยเคาะนิดหน่อยเคาะเพื่อให้มันลง บางทีมัน นะมันจะออกมาแล้วเนี่ย นี่ครับผม อย่าหาอะไรลองก็ได้กลัวมันเสียหาย มันก็ออกมาแล้วครับผม บางที เราต้องคลายอันนี้ออกก็ได้นะครับเผื่อมันถ้ามันฝืดอะ คลายไอตัวตั้งวาล์วเนี่ย น่าจะได้คลายแล้วล่ะเบอร์เก้า เดี๋ยวให้ตั้งใหม่ก็ได้ มันขยับได้แล้ว ลองถอดดู ฝืดว่าตรงนี้วะ ตัวนี้จะฝืดหน่อย นะครับออกมาแล้วครับ พยายามตรงนี้เก็บไว้ให้ดีๆนะครับอย่าให้มันเป็นรอยเพราะว่ามันต้องเสียสีกับรูนี้นะครับ โอเค หลังจากที่ถอดแบบนี้แล้วนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะถอดแคมนะครับผมเราสมมุติว่าเราถอดออกมาแล้วใช่ไหมถอดน็อตตัวนี้ ถอดน็อตตัวล็อกมาแล้วก็ เคาะ ออกเลยนะครับแคมเนี้ยมันออกเลย ผมไปทำอยู่ร้านมา ตอนผมไปอยู่ร้านมาเขาก็ทำแบบนี้แหละขันน็อตตัวนี้ออก แล้วก็เคาะแคม แล้วมันก็ออกครับผม อันนี้ผมไม่ได้มาถอดแคมแต่ว่าผมจะมาถอดสปริงวาล์วให้ดูนะ ผมจะบดวาล์ว อันดับแรกนะครับ บล็อกขัน ขันหัวเทียน แล้วก็มียางรอง มีถุงยาง ไว้ประมาณนี้นะผม โอเคอันดับแรก ต้องมีผ้าก่อน ผ้าใบนี้ผ้าคอคอเป็นผ้าหรือเป็นยางอะไรก็ได้นะ ให้มันแข็งๆไม่แนะนำให้เป็นเหล็ก ครับแล้วก็ สมมติว่าเราจะเอาถอดอ่าสปริงวาล์ว ไอ ดี แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ กดแบบนี้ ให้ใช้ตีใช้เท้านะครับ กดกดนะครับผม แล้วก็บล็อก พับ พับหนาๆก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่เราครับ หาอะไรมาลองเพื่อ จะได้มีแรง ผมกดไป ยังไม่ออก อันนี้มัน หาใหม่ดีกว่า แป๊บนึงนะครับ พอดี ต่อข้อต่อมันไม่มีอ่ะ อ่าเป็นอันนี้ก็เป็นครีมก็ได้ เดี๋ยวไป เอาขึ้นไวๆ เดี๋ยวบางๆเอาแบบบางๆดู กดเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ เนี่ยออกแล้ว กระเด็นเลยจังหวะนี้ ครับผม เก็บไว้ดีๆ เดี๋ยวหาย เป็นหวัดรอบสองแล้ว นะครับต้องจำนะครับ บางทีมันจะมีด้านที่มัน ด้านที่มัน ทีกับหางนะครับผม ทางที่ดีก็ไม่ต้องเราถอดออกมาเราก็ตั้งไว้อย่างนั้นเลย เวลาใส่ก็ใส่อย่างนั้น มันจะไม่หลงลืมๆ แล้วก็ถอดไอดีออกนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปไอเสีย ไอเสียก็ทำเหมือนเดิม ปั้นปั้นปั้น ก็หักหน่อย หักให้มันแข็งๆหน่อย ก็ เสียบไป กด ใช้เท้าเหยียบ แล้วก็ตัวรอง เหมือนเดิม ทำเหมือนกับไอดีเลย กดเข้าไปลึกๆหน่อย แล้วก็ปล่อย ปล่อยไวๆ เดี๋ยวผม ขอแค่กดลึกๆ ยังไงมันก็ออก ต่อมาแล้วก็ตั้งไว้แบบที่เดิม แบบนี้จะดีที่สุด จะได้ไม่หลง ขั้นตอนประกอบ ตอนใส่สปริงวาล์วนะ ก็เหมือนเดิม ปั้นปั้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราจะใส่อะไรก่อน ใส่ไอดีก่อน ก็ยัดใส่ไอดี แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ใช้เท้านับ แล้วก็สปริงวาล์ว แล้วก็เล็บ เขาเรียกว่าเล็บม้านะครับ มันจะเป็นเล็บม้า ด้านที่เล็กหันลงครับ ด้านใหญ่หันขึ้น แล้วก็ใช้ผ้า หรือว่านี่ก็ได้ เนี่ยเนี่ยได้หมด แข็ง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 แบบยางเนี่ย ยางแบบแข็งเนี่ย ไม่น่าได้ป่ะตัวนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน เป็นยางดีกว่า เนี่ยเนี่ยดีแล้วเนี่ย พับให้มันหนาๆหน่อย อันนั้นมันแข็งเกิน สงสัยนี่มันแข็งไม่พอ วาล์วมันเลยเวลากดมันเลยจะลง มันจะลงแบบเนี้ย มันเลยไม่เข้าสักทีแป๊บนึง เดี๋ยวหาหูมันก่อน นี่นี่หูมัน ปั้นใหม่ ปั้นใหม่ กด ก็ใส่สปริงวาล์ว ผ้ารอง แล้วแต่จังหวะนะครับ เราทำถูกจังหวะมันก็ได้ไว หนาๆอีกนิดนึง เป็นไง อ่า เข้าด้วยกัน เดี๋ยวอีกรอบนึง ยังไม่เข้า เนี่ย เข้าแล้วนะครับผม ทำไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็เช็คดู เคาะ เคาะหาอะไร เผื่อมันหลุด หาอะไรเคาะเช็คดู เนี่ย โอเค ผ่าน แล้วก็ ไอดี ไอเสีย ไอเสีย ทำเหมือนกัน เนี่ยตัวนี้จะได้ไว ถ้ามันองถ้าเราแบบกด ไปตรงๆอะนะ ยังไงก็ได้ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่